เมื่อพูดถึงฮิญาบ หลายคนเข้าใจว่าเป็นผ้าคลุมแบบไหนก็ได้ เล็กบ้าง บางบ้าง หรือคลุมแล้วยังมีผมโผล่มาด้านหน้า หรือด้านหลังก็ได้ มีมุสลิมะจำนวนมากที่คลุมฮิญาบหลากหลายรูปแบบ ทำให้การคลุมฮิญาบในปัจจุบันไม่ต่างอะไรกับแฟชั่นเสื้อผ้า นอกจากนี้ยังเข้าใจผิดคิดว่าการคลุมฮิญาบคือการคลุมแค่ผม และบางคนก็ยังเปิดเผยต้นคอ หรือแม้กระทั่งบริเวณหน้าอก โดยที่ไม่ดูว่าการคลุมฮิญาบที่ถูกต้อง ครอบคลุมถึงเรื่องใดบ้าง การคลุมฮิญาบของสตรีมุสลิมนั้นไม่ใช่ประเพณีของอาหรับ ไม่ใช่ประเพณีที่สืบทอดกันมา หรือคลุมเพียงแค่ฝุ่นสำหรับสตรีในประเทศแถวทะเลทราย แต่เป็นบทบัญญัติของศาสนา ซึ่งฮิญาบแปลว่าปิดกั้นเพื่อปกป้องตัวเองจากฟิตนะห์หรือความไม่ดีไม่งามทางสังคม เช่น ป้องกันการถูกแซว หรือการหยอกล้อเชิงชู้สาวจากเพื่อนชาย เป็นต้น จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดามุมินะห์ให้พวกเธอลดสายตาของพวกเธอลงต่ำ และให้เธอรักษาทวารเธอ และอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกเธอ เว้นแต่สิ่งที่พึงเปิดเผยได้ และให้เธอปิดผ้าคลุมศีรษะของพวกเธอมาถึงหน้าอกของพวกเธอ คัมภีร์อัลกุรอานโองการที่ ยี่สิบสี่ อายะห์ที่ สามสิบเอ็ด การคลุมฮิญาบที่อิสลามมีบทบัญญัติใช้นั้น ไม่ใช่คลุมแค่ผม ผ้าที่ใช้คลุมต้องปกปิดไปจนถึงหน้าอก ยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ และจะต้องปกปิดทุกอย่างที่ห้ามไม่ให้เปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคิ้ว หรือใส่น้ำหอมออกจากบ้าน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เพราะจะทำให้การคลุมฮิญาบของคุณไม่สมบูรณ์ และไม่ถูกต้อง ซึ่งรายละเอียดการคลุมฮิญาบที่ถูกต้องและสมบูรณ์มีดังนี้ หนึ่ง การคลุมฮิญาบจะต้องปกปิดทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงหน้าอก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า โอ้นบีเอ๋ย จงกล่าวแก่บรรดาภรรยาของเจ้า และบุตรสาวของเจ้า และบรรดาหญิงของบรรดาผู้ศรัทธา ให้พวกนางดึงเสื้อคลุมของพวกนางลงมา ปิดตัวของพวกนาง นั่นเป็นการเหมาะสมกว่าที่นางจะเป็นที่รู้จักเพื่อที่นางไม่ถูกรบกวน และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ สอง เสื้อผ้าจะต้องไม่รัดรูปจนเห็นทรวดทรง เพราะจุดประสงค์การใช้ให้คลุมฮิญาบ เพื่อต้องการปกป้องผู้หญิงจากความไม่ดีงาม จากการเปิดเผยเอาเราะห์การใส่เสื้อผ้าที่รัดรูป ถึงแม้จะปกปิดผิวหนังแล้ว แต่ยังคงเปิดเผยรูปร่างทรวดทรง ซึ่งการเปิดเผยบางส่วนของรูปร่างนั้น ก็ยังคงเป็นการเชิญชวนให้มองอยู่ สาม การคลุมฮิญาบต้องไม่มีการประดับประดาในตัวของมัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า โองการที่ ยี่สิบสี่ อายะห์ที่ สามสิบเอ็ด ความว่าพวกนางอย่าได้เปิดเผยเครื่องประดับของพวกนาง สำหรับในส่วนนี้ควบคุมไปถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ และดึงดูดความสนใจ ซึ่งมีเครื่องประดับที่ทำให้บรรดาผู้คนเกิดความสนใจ ต้องชำเลืองตามองเสื้อผ้าของพวกนาง และหลักฐานที่มาเยือนในเรื่องดังกล่าว อยู่ในโองการที่ สามสิบสาม อายะห์ที่ สามสิบสาม ความว่าจงอยู่ในบ้านเรือนของพวกเธอ และอย่าได้โอ้อวดความงามของพวกเธอ เช่น การอวดความงามของสตรีแห่งสมัยงมงายในยุคก่อน สี่ ฮิญาบต้องไม่สวมเหมือนโหนดอูฐ รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลสองประเภทที่อยู่ในไฟนรก ซึ่งฉันไม่เคยเห็นทั้งสองมาก่อนเลย หนึ่งในนั้นคือสตรีที่เกล้าผมไว้ด้านหลัง สูงเหมือนโหนดอูฐ ซึ่งพวกนางเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์ พวกนางจะไม่พบแม้กระทั่งกลิ่นหอมของสวรรค์ ห้า ต้องไม่ใส่เครื่องหอม น้ำหอมเพื่อออกจากบ้านมีหะดีษมากมายที่ห้ามผู้หญิงไม่ให้ใส่น้ำหอมเมื่อนางได้ออกจากบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือรายงานจากท่านอบีมูซา อัลอัชอารี ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้หญิงคนใดก็ตามที่นางนั้นได้ใส่น้ำหอมและเดินผ่านไปยังผู้คนซึ่งหมายถึงผู้ชาย เพื่อจะให้พวกเขาได้รับกลิ่นหอมที่มาจากตัวนาง ก็เท่ากับว่านางนั้นเป็นผู้ที่ทำผิดประเวณีสาเหตุที่ห้ามใส่น้ำหอม เนื่องจากการใส่น้ำหอมสำหรับผู้หญิงนั้น สามารถกระตุ้นอารมณ์ความต้องการทางเพศของผู้ชายได้ หก เสื้อผ้าฮิญาบจะต้องไม่มีส่วนคล้ายคลึงกับเสื้อผ้าของผู้ชาย และจะต้องไม่มีการแต่งกายเลียนแบบผู้ชาย จากรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ได้กล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่งผู้ชายที่เลียนแบบการแต่งกายของผู้หญิง และผู้หญิงที่แต่งกายในแบบของผู้ชาย เจ็ด เสื้อผ้านั้นจะต้องไม่เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่เพื่อการโอ้อวด เสื้อผ้าที่มีราคาแพงเกินความจำเป็น และฟุ่มเฟือย มีหะดีษรายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครที่ใส่เสื้อผ้าโชว์เพื่อการโอ้อวด เสื้อผ้าที่มีราคาแพงเกินความจำเป็น และเป็นการฟุ่มเฟือยในโลกดุนยา อัลลอฮ์จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ตกต่ำให้กับพวกเขาในวันกิยามะห์ หลังจากนั้นพระองค์ก็จะทรงให้ไฟลุกที่เสื้อผ้านั้น เงื่อนไขการคลุมฮิญาบทั้งหมดที่กล่าวมานั้น อยู่ในรายละเอียดการคลุมฮิญาบที่ถูกต้องทั้งสิ้น ซึ่งการคลุมฮิญาบเป็นบัญญัติที่ชัดเจน สตรีมุสลิมที่ไม่สวมผ้าคลุมศีรษะ เปิดเผยศีรษะและหน้าอกก็เท่ากับว่าไม่ให้ความเคารพต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮิญาบไม่ได้ป้องกันภัยให้เราแค่โลกนี้ แต่ยังป้องกันเราจากไฟนรก จงภูมิใจเถิดเมื่อคุณสวมใส่ผ้าคลุมฮิญาบและแต่งกายถูกต้องตามหลักศาสนา เพราะมันจะเป็นเครื่องหมาย แสดงถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และเป็นเครื่องหมายของศาสนาที่บ่งบอกว่าคุณคือมุสลิม